สามรอบสามครับนี่ครับ โอ้ย นี่ครับนี่ถ้าได้ตัวใหญ่กว่านี้เยอะๆนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนี่บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพามาเบิงวิธีการลากอวนนะครับที่ทะเลครับผม พอดีมาเที่ยวทะเลครับก็เลยมาพ้อเพิ่นกำลังลากอวนครับวันนี้เพิ่นมาส่วนให้ไปลากน้ำครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโจ้จะไปซอยเพิ่นลากครับคุณ กำลังเอาลง อยู่กลางทะเลหมดแล้วพี่น้องเอามาใกล้ๆครับ นี่นี่คืออวนนะครับเพิ่นบอกว่าให้มาซอยเพิ่นครับให้มาจับซอยเพิ่นจับส่วนแล้วก็พอจับไปแล้วก็สิลากลากยางไปพุ่นละเป็น เป็นร้อยเมตรพุ่นละครับพี่น้องนี่ ตะข่ายประมาณ สองเส้นห้าถึงสามเส้นนี่แหละพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปสิลากกันนะครับไปดูน้ำกันครับพี่น้องไปเดี๋ยวลากขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าจะได้หลายที่น้อยครับ ไปขออนุญาตไปซอยเพิ่นกันนะครับเด้อ เฉยเลย เอาไงครับ มาดูวิธีดึงครับต้องดึงดึงข้างล่างด้วยครับ จะมีส้นข้างล่าง นี่นี่นี่ตัวแรกตัวแรก มาดูมาดูมาดูปลาอะไร โอ้นี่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  ปลาปลาขาวทะเล
เหมือนปลาสร้อย
ปลาสร้อยทะเล
นู่นนู่นนู่น
ปลากดทะเลพี่น้องโอ้ยนี่
นู่นนู่นไปดูไปดู
สองเส้นกว่าไป นี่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 ดูครับนี่นี่ ปลายังนี่ โอ้แปลกๆฮะ โอ้แปลกๆครับปลาแปลก
ปลาลิ้นหมาใช่ไหม
ใช่ปลาลิ้นหมา
เออ
ๆโอ้โอ้ย ประเด็นมันไม่มีกระดูกใช่ไหมปลาไม่ไม่มีก้างนะ
ไม่เออมีมี
มันกินได้นะคะ
กินได้ครับ
ที่ว่า
ได้
โอ้นี่แปลกๆครับนี่
นี่นะตัวตัวแบบนี้ระวังนะ
เออมันมี
ฮะ ปลากดไหมกดทะเลนะ นี่ครับโอ้ นี่ครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับนี่ปลาลิ้นปลาลิ้นหมามันหรอปะ เอากันมาบอก นี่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 อู้อันนี้ปลาอะไรเนี่ยเหมือนปลาตะกับเลยเนี่ยกับกับกับทะเลแบบ โอ
ปลาตะก
้ ไม่เคยเห็นปลาเลย นี่ครับ ปลาลิ้นหมามันหรอปะโอ้
ระวังมันกัดนะ
ไม่เคยเห็นครับ
เอาไปไปใส่ถัง
ไม่มีกระดูกนะปลาพวกนี้ มีไหม
มีก็มีเหมือนกัน
เนาะโอ้ โอ้ มันมันตัวใหญ่กว่านี้ไหมครับ
มันก็มีใหญ่ นี่ มีตัวนี้
มันใบไม้นะ
อันนี้หอยอันนั้นหอยหอย
รอบสองครับรอบสอง ดูรอบสองว่าจะได้เยอะไหมครับรอบแรกได้ได้ไปเท่านี้ครับ <laughs> รอบแรกครับประมาณ สิบกว่าตัวครับนี่สิบกว่าตัว
ได้ปูได้เหรอ
มีปูด้วยอ่าเดี๋ยวรอบสองมาลุ้นครับ
เออเดี๋ยวมันกัด
เดี๋ยวรอบสองรอบสองมาลุ้นกันครับ
ก็ตอบได้อยู่แล้วถึงอยู่แล้วแหละ ขอปลาสักตัวหนึ่ง
นี่
โอ้นี่นี่เอามาไปเร็ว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 
ยอมนี้
สดสดไอ้
นั่นไง
ยังยังยัง
มันกัด
มันกัดได้ด้วยเหรอ
ยัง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 
กัดเหรอ
โอ้ โหมันมันพ่นพิษครับมันพ่นพิษ
อ๋อมันพ่นพิษ
อ๋อ
ดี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 ที่เอามือออกทันครับไม่ไม่แน่มือขาดเลย
ไปมึก
เห็นแต่ในคลิป
ไม่ใช่มันไม่ได้พ่นพิษ
ปลาหมึก
อ๋อมันจะกัดเมื่อกี้แต่มันไม่
มันพ่นหมึก
กัดด้วยเหรอเอ๊ะ
อะไรไม่รู้ มันไม่กัดมันเหรอ
เฮ้ยเอาไปไหนอ่ะ อ๋อล้างน้ำล้างน้ำ
มันพ่นหมึกเฉยๆ
เคยเห็นในในคลิปเขาเอาไอ้เนี่ย ขวดอันนี้อันนั้นเออ
เออเอาใส่แจ๋วเลย
เดี๋ยว
มันดูดมือเมื่อกี้จุดเลย
อ๋อมันดูด
เออ มันพ่นพิษมันเหรอ เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
หนวดมันจับ
เออเขาเขาเรียกปลาหมึกอะไรครับเนี่ยปลาหมึกอะไร
นี่ลูกสาวดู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 
ฮะ
กัดเหรอ
มันดูดมันดูด เขาเรียกหมึกอะไรเนี่ย
หมึกกระตอย
มันมัน
เออหมึกกระตอย
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมึกลูกหมึก
อืม ปลดปลากันปลดปลากัน ตกใจเลยเมื่อกี้ โอนพ่นออกมาแล้วดำดำออกมามันไอเนี่ย
เอาหมึกมันนะดิ
เออนี่ครับโอ
หมึกมันไง้
นี่ครับปลาปลาอะไรก็ไม่รู้
มันปลาดวด
เออ ครับ
เขาหักแล้วเขาหักเงี้ยงมาแล้ว
เออครับ โอ้กุ้งกุ้งได้กุ้งด้วยครับ นี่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 โอ
โอ้มีกุ้งด้วย โอ้ได้กุ้งด้วย
้ กุ้งครับกุ้ง
ทำไปเลี้ยงไง
นี่ครับนี่ถ้าได้ตัวใหญ่กว่านี้เยอะๆเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับครับ เนาะ มันมัน
เอาทุกอย่าง อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรสร้อยเหรอสร้อยทะเลเหรอ
ไม่ใช่
นี่ อืม
ปลาพนาฟูไหมน่ะ
กำลังทอด รอบสองผ่านไปครับรอบสองผ่านไปได้ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับ นะ มาลุ้นกันรอบที่สามครับรอบที่สามครับมาลุ้นกันครับ ไป
ทอดอร่อย
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมีสองตัว
รอบสามรอบสามครับนี่ครับนี่โอ้ปลาเข็มครับปลาเข็มโอ้ สุดยอดครับนี่ครับรอบสามไปดูครับลากขึ้นมาเรียบร้อยครับผม
อืมโซนนี้จะมีแต่ปลานี่เนาะ
ครับ
ตัวกำลังงามครับ
เออพอก็พอนี่นี่เฮ้ยนี่อะไรคุดตรงนั้นเนี่ย
อืม
ตัวเด้อ อ๋อคุดมันเหมือนปลานิลเว้ย
นี่ นี่นี่นี่
โอ้ย นี่นี่เอ๊ะมีปูด้วย
ปลาลิ้นหนา
นี่มีปูด้วย
ไม่มีก้าง
ไปปล่อยมันนะ
นี่โอ้สามรอบก็ประมาณได้อยู่ประมาณสองสามโลครับนี่นี่ โอ้นี่ครับ ปลาเข็มครับปลาเข็ม บางคนเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ปลากระพงมั้ง
บ้านเราเรียกปลากระทู <laughs> แต่มันไม่มีตัวใหญ่ขนาดนี้หรอก
บ้านแถวอีสานเรียกปลากระพงครับ
สารจังหวัดไหน
โอ
คะ
้
สารอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
นี่ครับ
สุรินทร์
ของริน
โอ้โห
สุรินทร์อันนี้โคราช
ลากสามรอบครับนี่ครับเพราะว่า มัน จังหวะที่มันได้บ่หลายมันก็บ่หลายครับ
ปลาหมึกปลาหมึกดิ
นี่ จังหวะมันได้หลายมันก็สิพุ่นละ สามรอบไม่เต็มนี่เลยนี่
ใช่ มาดูปลาหมึก
สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดเห็นไหม
ถ้าปลาหมึก
เออ
พ่อได้ปลาหมึกด้วยเหรอ
อืม
พ่อได้ปลาหมึกด้วยเหรอ
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ดูปลา
เดี๋ยวปลาลิ้นหมาให้เขา
ไม่เคยกินนะปลาเนี่ย
ปลาลิ้นหมาทอดอร่อย
เออทำยังไง
โหกินแล้วจะตาย
เนี่ย
เออ
ว่า
ให้เอาไปหมดเลยปลาลิ้นหมา
อืม
ทอดเลยนะทอดต้องหมักไว้หมักใส่อะไรไหม
ไม่ไม่ต้องนะฮะ
แช่น้ำปลา
ขอดขอดเกล็ดซะหน่อยก็ได้ขูดขูดนิดนึง
ใส่น้ำปลา โอ
อ๋อมันก็มีเกล็ดอ้ยู่
มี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 เกล็ดบาง
มีเกล็ดเหรอ ถ้าทอดกรอบมันต้องนี่นะมันก็ถ้าเกล็ดมันไม่ใหญ่ สมัยกินแต่ปลาทู
ๆเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับ
มีมีรถ
ปลา หามาได้ นะเขาก็แบ่งให้ครับผมแบ่งให้ไปกินครับนี่ลองดูครับ ปลาทะเลนานๆจะได้กินที เดี๋ยวมีโอกาส วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาใหม่อ้าบอกว่าให้โทรหาเลยว่าวันอาทิตย์ถ้าเกิดว่าง
อ๋อ
เดี๋ยวไปลากเอาตรงที่มันได้เยอะๆครับอันนี้มันได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ขึ้นมาเลย
นี่ครับประมาณนี้
ขึ้นมาเลย จับไปข้างหน้าดิ
ได้ปลากินกลับบ้านแล้ว ได้ของฟรีไป